สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะกล่าวในหัวข้อ ความรู้เรื่องราศี ดังนี้ครับ ความรู้เรื่องราศี ถ้ามีใครถามว่าคุณเป็นคนราศีอะไร แทบทุกคนก็มักจะนึกถึงแต่เดือนเกิด ว่าเกิดเดือนอะไร ก็มักจะตอบว่า เป็นคนราศีนั้นๆ เช่นเกิดเดือนเมษายน ก็ตอบว่า ราศีเมษ ก็ถือว่าไม่ผิดในแง่ปฏิทิน แต่ถ้าคนที่มีความรู้มากขึ้นหน่อย ก็มักจะรู้ว่า ถ้าเกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสอง พฤษภาคม ในวงเล็บโดยประมาณ จึงจะราศีเมษ ซึ่งในกรณีเช่นนี้จะดูดาวอาทิตย์ หนึ่ง ว่าสถิตอยู่ในราศีอะไร ก็จะถือว่าเป็นคนราศีนั้น กรณีเกิดในเดือนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน จะต้องดูดาวอาทิตย์หนึ่งเป็นหลัก เรียกว่าเป็นการดูโดยละเอียดขึ้นหน่อย แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเรื่องของปฏิทินอยู่ดี ยังไม่ใช่ในแง่ของโหราศาสตร์ไทย กล่าวคือคนที่เกิดในเดือนเดียวกัน ไม่ว่าจะเกิดช่วงเวลาไหนก็จะราศีเดียวกันทั้งหมด แต่ในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทย ถ้าจะตอบว่าท่านเป็นคนราศีอะไร จะต้องมีการคำนวณโดยละเอียด โดยการผูกดวงชาตาและวางลัคนา เพื่อดูว่าลัคนาของท่านอยู่ราศีอะไร จึงจะรู้ว่าท่านเป็นคนราศีอะไรกันแน่ ในกรณีนี้หลักการก็คือ จะต้องใช้เวลาเกิดตกฟากเข้ามาเป็นส่วนสำคัญ ที่จะทำให้ทุกคนที่เกิดในวันเดือนปีเดียวกัน มีความแตกต่างกัน โดยประมาณคร่าวๆว่า ถ้าท่านเป็นคนราศีอะไรตามปฏิทินดังกล่าวข้างต้น ถ้าท่านเกิดช่วงเวลา หกถึงแปด นาฬิกา โดยประมาณ ท่านก็จะเป็นคนราศีนั้นจริงๆ แต่ถ้าท่านเกิดในช่วง แปดถึงสิบ นาฬิกา โดยประมาณ ท่านก็จะเป็นคนราศีถัดไปอีกหนึ่งราศี เป็นดังนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะครบทั้ง สิบสอง ราศี เรียกได้ว่าในหนึ่งวันจะมีคนราศีแตกต่างกัน ได้ถึง สิบสอง ราศี แต่ละราศีช่วงเวลา หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า ชั่วโมงไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับแต่ละราศี ในสมัยก่อนการคำนวณในเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก แต่ในสมัยนี้มีการคำนวณ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ จะทำเป็นแอปหรือลิงก์ให้ใช้กันได้ โดยสะดวกมากๆ ซึ่งจะได้กล่าวถึงในโอกาสต่อไป เรื่องนี้เป็นหลักที่โหรทุกคนทุกสำนัก ต่างก็ทราบดีและใช้กันเป็นปกติ แต่ในการพูดหรือเขียน ออกสื่อเป็นการสาธารณะทั่วไป เป็นการยากที่จะแยกแยะราศีโดยละเอียด ให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจได้ ดังนั้น จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องพูดโดยรวม โดยพูดถึงราศีในแง่ปฏิทินเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ในแง่วิชาโหราศาสตร์ แต่ถ้าผู้ฟังรู้ราศีจริงๆ ในแง่โหราศาสตร์ของตนอยู่แล้ว ก็ต้องดูและฟัง ในราศีที่ถูกต้อง ของตนเองเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน แต่ละราศีของแต่ละคน ก็มีรายละเอียดตำแหน่งดาว แตกต่างกันอีกมากมาย ดังนั้นการพูดก็ต้องพูดโดยกว้างๆ โดยรวมๆอีกเช่นเคย ใครอยากฟังหรืออยากรู้โดยละเอียด เฉพาะดวงชะตาของตนเอง ก็ต้องติดต่อสอบถามเป็นการเฉพาะ ส่วนจะเป็นแบบไหน ก็คงแล้วแต่โหรและท่าน ที่จะตกลงกันเอง แต่ถ้าอยากจะศึกษาอยากจะดูเป็นด้วยตนเอง ก็ขอให้ติดตามและศึกษาไปตามลำดับ อาจต้องใช้เวลานานสักหน่อย ท่านก็จะมีความรู้มากขึ้น สักวันหนึ่งท่านอาจจะเข้าใจโดยกระจ่างแจ้ง อาจเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือทำเป็นอาชีพก็ยังได้ โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ